สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อาจารย์ทุกๆคนนะคะ แล้วก็อาจจะมีนักศึกษาบางคนที่สนใจนะคะ ที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับการอัดหน้าจอนะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นวิดีโอนะคะ ซึ่งในสถานการณ์ที่เราพบเจออยู่ในปัจจุบันนะคะทำให้อาจารย์ทุกคนเนี่ยก็ต้องปรับตัวนะคะ แล้วนักศึกษาเองก็ต้องปรับตัวด้วยนะคะ ในการที่จะทำบทเรียนในลักษณะของดิจิตอลมากขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะยืดยาวไปถึงเมื่อไหร่นะคะ บางทีภาคการศึกษาหน้าเนี่ยเราเองก็อาจจะต้องสอนแบบออนไลน์ต่อไปนะคะ หรือถ้าหากว่า สถานการณ์กลับสู่ปกติแล้วก็จริง แต่ว่าอาจจะยังมีอาจารย์บางคนนะคะที่คิดว่าอยากจะพัฒนา วิดีโอหรือว่าบทเรียนออนไลน์ต่อเนื่องต่อไปหลังจากนี้อีกนะคะ ก็วันนี้พี่ปุ๊กก็อยากจะมาแชร์นะคะ วิธีการที่เราจะสามารถอัดหน้าจอ แล้วก็ทำให้เป็นวิดีโอเนี่ยได้อย่างง่ายๆมากเลยนะคะ โดยใช้โปรแกรม powerpoint ค่ะ ข้อดีของการอัดหน้าจอแล้วทำให้เป็นวิดีโอในโปรแกรม powerpoint เนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือว่ามันสามารถที่จะทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เราไม่ต้องแทบจะไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องติดตั้ง add-in อะไรเพิ่ม มันจะไม่เหมือนกับโปรแกรมอัดหน้าจออื่นๆ ที่บางทีเราต้องไปเรียนรู้การใช้โปรแกรมเหล่านั้นนะคะ แต่ powerpoint เนี่ยเป็นอะไรที่อาจารย์ทั้งหลายเนี่ยใช้อยู่เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แค่มีปุ่มเพิ่มเข้ามาในการอัดแล้วก็หยุดแค่นี้เองนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย ที่สำคัญก็คือว่ามันสามารถที่จะบันทึกเป็นทั้งไฟล์วิดีโอก็ได้นะคะ แล้วก็อยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะไปอัพขึ้น YouTube ได้เลยนะคะ แล้วก็เอาลิงก์จาก YouTube เนี่ยแชร์ไป หรือมันสามารถที่จะบันทึกในรูปของเป็นไฟล์ powerpoint นะคะ หรือว่าเป็น powerpoint Slideshow ได้เลยนะคะ ซึ่งในกรณีที่เราบันทึกเป็นแบบหลังเนี่ยค่ะ ที่พี่ปุ๊กชอบมากเลยก็คือว่านักศึกษาหรือคนฟังเนี่ยค่ะ สามารถที่จะคลิกที่สไลด์ใดสไลด์หนึ่ง เพื่อฟังคำอธิบายของสไลด์นั้นโดยเฉพาะเนี่ยซ้ำๆได้อีกนะคะ ถ้าเขาฟังตรงไหนไม่ทันเนี่ยเขาสามารถที่จะย้อนกลับไปที่สไลด์ตรงนั้น แล้วก็ฟังคำบรรยายเฉพาะสไลด์นั้นได้เลย ในขณะที่ถ้าเราทำเป็นไฟล์วิดีโอในอยู่บน YouTube เนี่ยนะคะ เวลาที่นักศึกษาฟังตรงไหนไม่ทันเนี่ยเขาก็จะต้องย้อนกลับไปแล้วก็หาเวลาตรงนั้นว่าเอ๊ะมันเริ่มต้นตรงไหนอะไรบางทีมีความยุ่งยากเหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้าหากว่าอยู่ในรูปของสไลด์โชว์เนี่ยเขาไม่ทันสไลด์ไหนไปคลิกที่สไลด์นั้น เขาก็จะสามารถฟังคำบรรยายของสไลด์นั้นได้เลย นี่ก็จะเป็นข้อดีที่พี่ปุ๊กชอบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องมีสำหรับการที่เราจะอัดหน้าจอและทำวิดีโอจาก powerpoint ได้เนี่ยนะคะ ก็คือ 1 ต้องเป็น Office 2019 ค่ะ คือถ้าใครมี Office ที่เป็น 2016 2013 หรือ 2010 อยู่เนี่ย จริงๆ สามารถที่จะอัปเกรดได้เลยนะคะ เป็น 2019 ได้เลย เพราะว่าพวกเราที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ย เราก็จะมีโปรแกรมลิขสิทธิ์ที่เขา support เราอยู่แล้ว เดี๋ยวตอนหลังพี่ปุ๊กจะโชว์ให้ดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ว่าเราสามารถที่จะอัพได้ยังไง ซึ่งง่ายมากค่ะ ไม่ยากอะไรเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ใช้ Office 365 อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็สามารถทำได้เลยเหมือนกันนะคะ สิ่งที่ต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือไมโครโฟนค่ะ อันนี้ก็เพื่อความชัดเจนของเสียงที่จะควบคู่ไปกับสไลด์ของเรานะคะ ถ้าหากว่าเราใช้ไมโครโฟนของคอมพิวเตอร์อย่างเดียว อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าของแต่ละคนเนี่ยไมโครโฟนดีขนาดไหนนะคะ ถ้าไมโครโฟนเรา test แล้วเราพบว่ามันชัดเจนดี อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ไมโครโฟนของคอมไม่ชัด อันนี้ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องหาไมโครโฟนจากตัวนอกมานะคะ หมายถึงว่าเป็น device ข้างนอกเพิ่มเติมมา แล้วก็เอามาใช้ประกอบกันนะคะ กับอีกอันนึงก็คืออาจจะต้องมีพื้นที่ในคอมพิวเตอร์เพียงพอสำหรับในการที่จะ convert แปลงไฟล์แล้วก็เก็บไฟล์นะคะ ทีนี้ตอนนี้พี่ปุ๊กจะพูดถึงวิธีการอัดหน้าจอคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ปุ๊กจะโชว์ให้ดูว่าเวลาที่ทำเนี่ยทำได้ยังไงนะคะ ก็คือเวลาที่เราต้องการจะอัดหน้าจอนะคะ เราก็จะไปที่เมนูที่เป็น slide show นะคะ แล้วก็กดเลือก Record Slide Show ได้เลย จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปกดปุ่ม Record นะคะ แล้วก็เราก็เริ่มการบรรยายตามปกติของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ละสไลด์แต่ละสไลด์นะคะ พูดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในขณะที่เราพูดเราก็สามารถที่จะใช้ปากกา แล้วก็ใช้ไฮไลท์ประกอบได้นะคะ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็กด stop นะ ก็จบเสร็จแล้วอะค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราอัดแผ่นไหนผิดนะคะ หรือเราบรรยายแผ่นไหนที่เรายังไม่ชอบใจนะคะ เราสามารถที่จะล้างเฉพาะแผ่นนั้นเนี่ยแล้วก็อัดใหม่ได้ หรือถ้าเราพลาดไปทั้งหมดเลย อาจจะแบบอยากจะ add บางสไลด์เพิ่มเอาแล้วมันไม่ได้หรืออะไรยังไงเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะล้างทั้งหมดแล้วก็อัดใหม่ได้อีก จากนั้นแล้วเราก็จะค่อยแปลงไฟล์กัน คราวนี้เนี่ยค่ะพี่ปุ๊กก็จะสาธิตให้ดูนะคะว่าเราจะสามารถที่จะ record slide show ของเราได้ยังไงนะ พี่ปุ๊กก็จะไปเปิดไฟล์ที่อันนี้เป็นไฟล์สำหรับการบรรยายที่เราเตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้ก่อนแล้วนะคะในที่นี้เนี่ยก็จะมีแค่ไม่กี่สไลด์เนาะเพื่อไม่ให้คนฟังเบื่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทดลองไปมา replay อะไรต่างๆด้วยนะคะ ก็มีแค่ 3 สไลด์นะคะ วิธีการที่เราจะเริ่มอัดเนี่ยนะคะ ก็ง่ายมากเลย เราก็ไปนี่ค่ะที่เมนู slide show มันมีอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดเข้ามา เราก็จะเห็นนี่ค่ะ Record Slide Show นะคะ มันจะมีตัวเลือกนิดหน่อยว่าเราจะ Record จาก current slide หรือว่าจะ Record from beginning นะคะ ในที่นี้พี่ปุ๊กต้องการ Record จาก beginning ก็กดที่ไอ้ใหญ่ ๆ นี้ทีเดียวเลยก็ได้ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ หน้าจอมันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือมันจะมีปุ่ม Record อยู่ตรงนี้ ซึ่งที่บอกค่ะว่ามันง่ายมากเลย เราแค่กดปุ่ม Record เดี๋ยวมันก็ขึ้นตัวเลข 3 2 1 เราก็เริ่มพูดได้เลยนะคะ พอพูดเสร็จก็กดปุ่มหยุด แค่นี้เองนะคะ ระหว่างบรรยายนะคะ จะใช้ปากกาก็ได้นะคะ เลือกสีได้ด้วยนะคะ หรือจะใช้ไฮไลท์ เน้นให้นักศึกษาเห็นว่าเราต้องการจะเน้นตรงไหนเป็นพิเศษก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่พอใจก็กด ยางลบๆตรงนี้ไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลื่อนสไลด์ไปนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าแต่ละสไลด์เนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าเรามีโน้ตนะคะ ที่เราเขียนเอาไว้แล้ว อันนี้พี่ปุ๊กลองทำไว้เล่นๆแล้วเนี่ยนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าหากว่าเราบรรยายอะไรบางอย่างที่มันเป็นรายละเอียดสูง แล้วเราไม่อยากตกหล่นรายละเอียด เราอยากจะพูดให้ครบถ้วนนะคะ เราก็มีโน้ตช่วยได้นะคะ ทีนี้ก็สามารถที่จะขยายขนาดของมันนะคะ ตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าขยายใหญ่เกินไปเนี่ย มันไม่พอ มันจะต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เราอาจจะไม่สะดวกนะคะ เอาเท่าที่พออ่านได้ ตรงนี้เนี่ยเราก็พออ่านได้แล้วนะคะ แล้วก็ตรงส่วนนี้ค่ะ ก็จะคือส่วนที่พี่ปุ๊บอกว่าเราสามารถที่จะลบ ถ้าเราไม่พอใจตรงไหนเดี๋ยว พี่ปุ๊ก็จะแสดงให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น setting ของไมโครโฟนนะคะ กับแคมราตรงนี้ก็คือหมายความว่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะให้หน้าของเราเนี่ยนะคะ ปรากฏตรงมุมจอเล็กๆตรงนี้นะคะ ที่เราก็เคยเห็นนะคะ พวกที่เขา cast เกมหรืออะไรพวกนี้เนาะเขา stream มา แล้วก็จะมีรูปของเขานะคะ อยู่ตรงนี้เราก็จะสามารถกดได้นะคะ ก็คือจะกดตรงนี้นะ จะเห็นไอคอนเล็กๆตรงนี้นะคะ ที่เป็นหน้าคนตรงนี้ แต่ว่าพี่ปุ๊กไม่อยากโชว์หน้านะคะ พี่ปุ๊กก็จะไม่กดตรงนี้ไว้ แต่ถ้าใครอยากให้เห็นให้นักศึกษาเห็นหน้าตัวเองด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะลองอัดให้เราดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ พี่ปุ๊กก็จะอ่านตามสไลด์ไปก่อน 3 สไลด์นะคะ แล้วก็สไลด์สุดท้ายเนี่ยพี่ปุ๊กอาจจะลองพูดอะไรที่ไม่ชอบใจนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาลองเปลี่ยนกันนะคะ เอาแล้วนะคะ จะเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเริ่มพี่ปุ๊กก็จะกดที่ปุ่ม Record นะคะ แล้วก็พออัดแผ่นที่ 3 เสร็จแล้ว พี่ปุ๊กก็จะกดปุ่ม Stop ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์กลุ่มใหม่กันอีกนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เป็นรากศัพท์ของคำที่เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสด้วยนะคะ ศัพท์กลุ่มนี้ก็คือคำว่า coron ซึ่งแปลว่ามงกุฎหรือวงหรีดหรือพวงมาลัย โดยจะมีคำศัพท์ทั้งหมด 6 คำดังที่เห็นในสไลด์นะคะ อาจารย์จะวงให้ดูนะคะว่าทุกคำเนี่ยนะคะ มันจะขึ้นต้นด้วย colon หมดเลยนะคะ colon ทั้งนั้นเลยนะคะโคโรนานะคะ colon นะคะ พวกนี้นะคะ นักศึกษาก็จะเห็นนะคะว่า ทุกคำนะคะมันขึ้นต้นด้วย colon เอาละค่ะ ตอนนี้พี่ปุ๊กก็อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองมาฟังกันดูดีกว่านะคะ ว่าที่เราอัดไว้เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เวลาที่เราต้องการจะฟังเนี่ยเราสามารถทำได้หลายแบบค่ะ เราจะ replay ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ หน้าจออยู่ตรงแผ่นสไลด์ไหนมันก็จะเล่นคำที่เราบรรยายของแผ่นนั้นให้นะคะ
โดยจะมีคำศัพท์ทั้งหมด 6 คำดังที่เห็นในสไลด์นะคะ อาจารย์จะวงให้ดูนะคะว่าทุกคำเนี่ยนะคะมันจะขึ้นต้นด้วย colon หมดเลยนะคะ colon ทั้งนั้นเลยนะคะโคโรนานะคะ colon นะคะ พวกนี้นะคะนักศึกษาก็จะเห็นนะคะว่า ทุกคำนะคะมันขึ้นต้นด้วย colon
โอเค อันนี้ก็คือเสร็จไปแล้วนะคะ มันก็เรา replay เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ปรากฏว่าพี่ปุ๊กรู้สึกว่าแผ่นที่ 3 เมื่อกี้พี่ปุ๊กพูดยาวมากเลยเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่ปุ๊กก็ลืมที่จะโชว์ไฮไลท์กับ pen ให้พวกเราดูก็เลยต้องเพิ่มเข้ามาแล้วก็พูดยาวเกินไปนะคะ ทีนี้ปรากฏว่าพี่ปุ๊กไม่อยากเอามาละไม่ชอบใจนะคะ พี่ปุ๊กก็มาที่เคลียร์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เขาก็จะถามว่าเราจะเคลียร์ที่ตรงไหนบ้าง เราจะเคลียร์ทั้งหมด หรือเราจะเคลียร์แค่เฉพาะสไลด์ปัจจุบัน แต่เผอิญตอนนี้หน้าจอไม่ได้อยู่ที่สไลด์ปัจจุบันมันก็เลยไม่ขึ้นไม่ enable ตรงนี้ให้นะคะ เราก็กลับไปหาสไลด์แผ่นที่เราไม่พอใจนะคะ แล้วก็อยากจะอัดใหม่นะก็คือแผ่นนี้นะคะ คราวนี้เราก็จะสามารถเลือกได้แล้วนะคะ พี่ปุ๊กจะเคลียร์เนาะ recording อันนี้แล้วเดี๋ยวจะอัดใหม่นะคะ จะพูดแค่เฉพาะตามโน้ตที่เขียนไว้เท่านั้นนะคะอ่ะเคลียร์ก่อน เคลียร์แล้วนะคะ ตอนนี้เคลียร์แล้วจะไม่มีปุ่ม replay แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรอัดอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราย้อนไปดูทั้งหมดตั้งแต่ต้น เดี๋ยวพี่ปุ๊กทำให้ดูนะคะ เราปิดอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เราไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ พอเราโชว์ปุ๊บ
สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์กลุ่มใหม่กันอีกนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เป็นรากศัพท์ของคำที่เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสด้วยนะคะ ศัพท์กลุ่มนี้ก็คือคำว่า colon ซึ่งแปลว่ามงกุฎหรือวงรีหรือพวงมาลัย
เราก็จะเห็นนะคะว่าแผ่นที่ 3 เนื่องจากเราลบไปแล้วนะคะ มันก็จะไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมานะคะ เราก็กดออกไปก่อนเนาะ ทีนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งว่าโน้ตที่เราโชว์ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ปรากฏอยู่ใน record นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วง เพราะฉะนั้นเราจะโน้ตอะไรยังไงก็ตามสบายเลยนะคะ ทีนี้พี่ปุ๊กจะขออัดใหม่ในแผ่นนี้นะคะ ก็คลิกที่แผ่นนี้แล้วเราก็ไปตรงนี้ได้เลย เลือกว่า record จาก current slide นี้เท่านั้นก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปตั้งแต่ต้น พอมันเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นหน้าจอแบบเดิมนะคะ เราก็เอาโน้ตของเราขึ้นมาใหม่เนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะพูดตามนี้นะคะ เราก็จะอัดนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็กดที่ record นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ปุ๊กจะอัดเสร็จก็กด stop เหมือนเดิมค่ะ โดยจะมีคำศัพท์ทั้งหมด 6 คำ ดังที่เห็นในสไลด์นะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แผ่นที่ 3 นี่ก็จะมีเสียงแล้วนะคะ ทดสอบได้จากการเราไปฟังใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ
สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์กลุ่มใหม่กันอีกนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เป็นรากศัพท์ของคำที่เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสด้วยนะคะ ศัพท์กลุ่มนี้ก็คือคำว่า colon ซึ่งแปลว่ามงกุฎหรือวงรีหรือพวงมาลัย โดยจะมีคำศัพท์ทั้งหมด 6 คำดังที่เห็นในสไลด์นะคะ
ค่ะ ก็จบเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้แล้วนะคะวิดีโอของเรา เอ๊ะ ยังไม่ได้สิ เราจะต้องมีการ export ก่อน แต่ว่านี่ก็คือการอัดของเราที่เขาเก็บเสียงให้เราเรียบร้อยในแต่ละสไลด์นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเราจะสังเกตว่าพอเราอัดเสร็จปุ๊บเนี่ย แต่ละแผ่นเนี่ยค่ะจะมีเครื่องหมายลำโพงตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็น audio นะคะ ประจำแผ่นนั้น นะคะ ซึ่งมันก็จะไปสะดวกสบายตอนหลังที่เวลานักศึกษาเขาอยากจะฟังเฉพาะแผ่นนั้นเขาก็จะสามารถฟังได้นะคะ ทีนี้หน้าที่ต่อไปของเราก็คือเราก็จะต้องทำการ export นะคะ วิธีการแปลงไฟล์หรือเซฟไฟล์ของเรานะคะ ก็คือเราจะไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือก export นะคะ การ export เนี่ยสามารถทำได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น export เป็นไฟล์วิดีโอที่จะเอาไปอัปโหลดที่อื่นเลย เป็นไฟล์ที่อยู่ในรูปของ MP4 นะคะ หรือว่าจะ export เป็นไฟล์ PPT ธรรมดา หรือจะเป็น PPT แบบ slide show ที่กดคลิกปุ๊บก็เข้ามาได้เลย แบบนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำดูนะคะ อ่ะ นี่ก็กลับมาไฟล์เดิมที่เราอัดเสียงไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะแปลงไฟล์แล้วค่ะ ก็ไปที่ไฟล์ export นะคะ เราก็จะเห็นตัวเลือกต่างๆนะคะ ที่มีอยู่ตรงนี้ เนื่องจากเราอยากจะให้มันเป็นไฟล์ที่มีเสียงของเราไปด้วยนะคะ เราก็มี 2 choice ก็คือ create a video ตรงนี้หรือว่าจะ change file type อันแรกก่อนนะคะ create a video กดเข้าไปตรงนี้เนี่ยค่ะ มันก็จะแปลงไฟล์ของเราให้อยู่ในรูปของ MP4 นะคะ แล้วก็ตรงนี้เลือกได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่อยากให้ชัดมากนะคะ เอาประมาณพวกเว็บซีรีส์ปลอมอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็จะ HD ประมาณ 720 นะคะ แต่ถ้าจะเอาขึ้น YouTube เนี่ยก็ควรจะเป็นตัวนี้นะคะ 1080 นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนตรงอื่นนะคะ ก็กดเลยค่ะ create video มันก็จะใช้เวลานิดนึงอ๋อเราต้องเลือกที่เก็บด้วยนะคะ ว่าจะไว้ที่ไหน ในที่นี้พี่ปุ๊กจะไว้ที่ Desktop เพื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันง่าย ๆนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือถ้าหากว่าไฟล์ของเราเนี่ยสไลด์ของเรามีขนาดใหญ่ หรือคำอธิบายของเราเยอะๆเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะยิ่งต้องใช้เวลาในการ convert นานหน่อย พี่ปุ๊กก็อาจจะมีข้อแนะนำว่าเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องแบ่งเป็นไฟล์ย่อยๆ สมมุติว่าถ้าเราจะสอนนักศึกษา 1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะแบ่งเป็นไฟล์ละ 20 นาทีนะคะ ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 อะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะช่วยให้มันไม่เป็นภาระในการโหลดทางอินเทอร์เน็ตมากเกินไปนะคะ หรือถ้าใครจะลอง อัดยาวไปเลย 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วผลเป็นยังไงก็ลองมาแลกเปลี่ยนให้พี่ปุ๊กฟังด้วยก็จะขอบคุณมากนะคะ ทีนี้ก็คือเซฟเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เดสก์ท็อปกันนะคะ อันนี้ก็มีไฟล์ที่ขึ้นมานะคะ ให้เราดูอยู่อันนี้นะ
สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์กลุ่มใหม่กันอีกนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เป็นรากศัพท์ของคำที่เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสด้วยนะคะ ศัพท์กลุ่มนี้ก็คือคำว่า colon ซึ่งแปลว่ามงกุฎหรือวงรีหรือพวงมาลัย โดยจะมีคำศัพท์ทั้งหมด 6 คำดังที่เห็นในสไลด์นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นนะคะวิดีโอที่เล่นจากที่เราอัดไว้เมื่อกี้ 3 แผ่นทั้งหมดตามสคริปต์ที่อ่านทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าไฟล์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่เป็นรูปแบบของนะคะ ก็จะเป็นไฟล์ในลักษณะของ MP4 นะคะ สามารถที่จะพร้อมที่จะทำให้เราเอาไปอัพขึ้น YouTube ได้เลยนะคะ หรือเราสามารถที่จะเอาไฟล์นี้ค่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำ YouTube ช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ แล้วก็ขี้เกียจยุ่งยาก เราก็เอาอันนี้อัพขึ้น Google Drive นะคะ แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยไปแจกนักศึกษาต่อไปได้นะคะ ลิงก์ก็จะส่งทาง LINE ทาง Messenger หรือว่าจะเอาไปประกาศไว้ใน LMS ก็ได้ด้วยเหมือนกัน ทีนี้ก็เราก็จะกลับไปที่เราอัดไว้ คราวนี้เราจะลองเซฟเป็นอย่างอื่นบ้างดูนะคะ คราวนี้ลอง export เป็นไฟล์ type แบบอื่นนะคะ เป็นแบบ presentation ธรรมดาดูนะคะ ก็เลือกที่ presentation pptx นะคะ แล้วก็ save as เอาไปไว้ที่ desktop เหมือนเดิม นะคะ อันนี้ก็พอเซฟมาเรียบร้อยนะคะ พอเราคลิกเข้าไปดูหรือนักศึกษาที่ได้ไฟล์เราคลิกเข้าไปดูนะคะ เขาก็จะเปิดขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเปิดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นไฟล์ PPT ธรรมดานี้เองนะคะ แล้วถ้านักศึกษาเขาอยากจะเรียนเขาก็ต้องมากดโชว์อย่างนี้นะคะ
สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์กลุ่มใหม่กันอีกนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เป็นรากศัพท์ของคำที่เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสด้วยนะคะ ศัพท์กลุ่มนี้ก็คือคำว่า colon ซึ่งแปลว่ามงกุฎหรือพวงหรีดหรือพวงมาลัยนะคะ โดยจะมีคำศัพท์ทั้งหมด 6 คำดังที่เห็นในสไลด์นะคะ
โอเค อันนี้ก็เสร็จนะคะ เหมือนที่พี่ปุ๊กบอกไว้ตอนต้นนะคะ ข้อดีที่ว่านักศึกษาเขาสามารถฟังซ้ำๆได้นะคะ ในสไลด์ที่เขาต้องการนี่ก็คือตรงนี้ค่ะ ให้เขากดมุมนี้เข้าไปนะคะ ก็จะเห็นสไลด์แต่ละแผ่น สมมุติว่าเมื่อกี้เขาฟังแผ่นนี้ไม่ทันนะคะ ฟังแผ่นนี้ไม่ทัน ปุ๊บ
ศัพท์กลุ่มนี้ก็คือคำว่า colon ซึ่งแปลว่ามงกุฎหรือพวงหรีดหรือพวงมาลัยนะคะ
โอเคนะคะแล้วมันก็จะไป
โดยจะมีคำศัพท์ทั้งหมด 6 คำดังที่เห็นในสไลด์นะคะ
แผ่นอื่นๆต่อ โอเค เขาก็สามารถที่จะเลือกได้อะค่ะว่าตรงไหนที่เขาไม่เข้าใจเป็นพิเศษ แล้วก็ให้มันเนี่ยเล่น ซ้ำๆนะคะ จนกว่าที่เขาจะ get ได้อีกเหมือนกัน เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ในการที่เราส่งไปเป็นไฟล์ pptx ให้กับเขานะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่เอาเป็นแบบนี้นะคะ เราอยากจะให้มันโชว์ขึ้นมาเลยทันทีนะ ไม่ต้องมาเปิดเข้าโปรแกรมแบบนี้อีก เราก็สามารถที่จะเซฟให้เป็นแบบ PowerPoint Show Auto นะคะ เป็น Automatic Show ได้เลยนะคะ ก็คือ PPSX ตรงนี้นะคะ เราเซฟไปค่ะ เหมือนเดิม เซฟไปอยู่ที่ Desktop นะคะ ปึ๊บ มาดูที่ Property นะคะ ว่านามสกุลมันเป็นอะไร อ่ะ ตัวนี้ถูกต้องแล้วนะคะ ก็คลิกเลยค่ะ พอคลิกเลยตัวนี้จะต่างกับเมื่อกี้นิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์กลุ่มใหม่กันอีกนะคะ
ก็คือมันไม่ต้องไปผ่านโปรแกรม PowerPoint ค่ะ
เป็นคำศัพท์ที่เป็นรากศัพท์ของคำที่เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสด้วยนะคะ
มันขึ้นมาเลยเนาะ
ศัพท์กลุ่มนี้ก็คือคำว่า colon ซึ่งแปลว่ามงกุฎหรือวงรีหรือพวงมาลัย โดยจะมีคำศัพท์ทั้งหมด6คำดังที่เห็นในสไลด์นะคะ
แล้วก็จบนะคะ พอเราออกจากอันนี้ปุ๊บมันก็คือมันออกไปเลยเนาะ มันไม่ผ่านโปรแกรมนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะจริงๆก็สะดวกอย่างหนึ่งนะคะ กดเข้ามาก็เจอเลย เริ่มต้นเลยนะ ไม่ต้องไปผ่านโปรแกรมนะคะ ในขณะที่
สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์กลุ่มใหม่กันอีกนะคะ
อย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะดูเป็นทีละแผ่นแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเลือกดูเป็นแผ่นได้แต่
ศัพท์กลุ่มนี้ก็คือคำว่า colon ซึ่งแปลว่ามงกุฎหรือวงรีหรือพวงมาลัย
นะคะ หรือว่าอยากจะดูแผ่นนี้ก็ดูได้เลยนะคะ ฟังได้เลย
สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์กลุ่มใหม่กันอีกนะคะ
ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ พอออกปุ๊บก็ออกไปเลยเนาะ
เป็นคำศัพท์ที่เป็นรากศัพท์
อย่างนี้นะคะ ออกก็ออกไปเลยเนาะ ทีนี้เนี่ย พี่ปุ๊กก็คิดว่าแล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราชอบสไตล์แบบไหนที่สะดวก แล้วก็ส่งลิงก์ส่งไฟล์ให้นักศึกษาได้นะคะ ทำให้เขาก็จะสามารถที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่เราอธิบายได้ง่าย แล้วเราก็ทำได้อย่างสะดวกสบายนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของการที่เราจะต้องอัพ Office ของเราให้เป็น 2019 นี่เองนะคะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กก็จะโชว์ให้ดูนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างค่ะ อันนี้พวกเราชาว PSU นะคะ ก็สามารถที่จะไปที่ศูนย์คอมพิวเตอร์มหาลัยสงขลานครินทร์ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ามหาลัยอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปที่ศูนย์คอมของตัวเองได้เหมือนกันนะคะ พี่ปุ๊กก็ลองเช็คดูเกือบทุกมหาลัยนะคะ ก็มี computer center ของตัวเองที่ให้บริการซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างของม.สงขลานครินทร์นะคะ ส่วนม.อื่นๆ น่าจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ ถ้าแตกต่างตรงไหนก็สามารถที่จะโทรปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์คอม ซึ่งก็เชื่อว่าทุกท่านยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือในการติดตั้งให้สำเร็จนะคะ ทีนี้ของมอ.เองเนี่ยนะคะ เราเวลา search เราก็ไปที่ Google นะคะ แล้วก็ PSU Computer Center ได้เลยนะคะ จากนั้นพอเรากด search ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้าแรกก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ ศูนย์คอมพิวเตอร์ของเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ปุ๊บ พอกดเข้าไปเขาก็จะ มี เมนูหลักมานะคะ เราจะไปที่ตรงบริการของเรานะคะ แล้วก็สำหรับบุคลากรนะคะ ถ้าเป็นนักศึกษาก็สำหรับนักศึกษานะคะ แล้วก็เราก็จะไล่ลงไปนะคะ ตรงที่เป็นซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์นะคะ กดเข้าไปอีก ตรงนี้เราก็จะ Office 2019 ของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นอันนี้นะคะ Office Professional Plus 2019 ค่ะ กดเข้ามานะคะ แล้วก็กด read more โอเค วิธีการก็คือเราจะต้องดาวน์โหลด 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกเลยก็แน่นอนค่ะ ก็คือเป็นตัว Office เองนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องเลือกให้เหมาะกับคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ว่าเป็น 32 บิต หรือ 64 บิต จะเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาไทยนะคะ สมมุติว่าเราเลือกดาวน์โหลดตัวนี้นะคะ 64 บิต English เราก็เซฟอันนี้ไปนะคะ เอาไปไว้ในคอมของเรานะคะ แล้วก็ที่เราจะต้องเซฟไปอีกตัวหนึ่งดาวน์โหลดไปอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ 2 ตัวนี้ต้องมีนะคะ ไปด้วยกัน แล้วก็เมื่อเราดาวน์โหลดอันนี้ 2 ตัวนี้เสร็จแล้วค่ะ สิ่งที่จะต้องทำตรงนี้นะคะ ที่เขาแนะนำไว้ก็คือว่าเราต้องไปรัน ในไอตัวนี้นะคะ CMD CMD อยู่ตรงไหน เราก็จะไปที่ เครื่องหมายในการเสาะหานะคะ เครื่องหมายแว่นขยายที่อยู่ ไอ้ตรง taskbar ของเรานะคะ ข้างๆ ใกล้ๆกับ เครื่องหมาย Windows นะคะปึ๊บ กดเข้าไปนะ พอดี taskbar ของพี่ปุ๊กจะอยู่ฝั่งนี้ของบางคนจะอยู่ข้างล่างนะคะ ก็หาดู แล้วเราก็พิมพ์คำว่า cmd นะคะ เราก็จะเจอ command prompt ขึ้นมาก็กดเข้าไป ในที่นี้เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวที่เขาต้องการจะรันเนี่ยนะคะ มันอยู่ที่ drive ไหนแล้วก็ path ไหนนะคะ เราก็ก๊อปไอ้2อันเมื่อกี้ที่เราเซฟไว้นะคะ ให้เข้าไปอยู่ ในโฟลเดอร์ดังกล่าวนี้นะคะ ให้เข้าไปอยู่ใน user spooky เนี่ยนะคะ ของใครเป็นอะไรก็ว่าไป ให้ทั้งสองไฟล์อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็เราก็จะไปก๊อปอันเนี้ยค่ะ command ให้ถูกต้องตรงกับของเรา อย่างเมื่อกี้พี่ปุ๊กเลือก 64 bit English นะคะ นี่ก็ต้องเป็น 64 bit English นะ ไม่เอาภาษาไทยนะคะ เราก็ก๊อปไป ปึ้ง แล้วก็เอาไป paste ในนี้นะคะ แล้วก็กด enter นะคะ มันก็จะจัดการรันอะไรของมันเสร็จเรียบร้อยไปนะคะ อันนี้พี่ปุ๊กต้องลบออกนะ พี่ปุ๊กทำไปแล้วนะคะ ไม่อยากให้มัน ต้องรันซ้ำนะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่จะต้องทำก็คือว่า เราจะต้อง uninstall Office เดิมออกก่อนนะคะ ไม่งั้นมันไม่สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ก็ uninstall ไปเลยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้ว Office 2019 เนี่ยมันมีฟีเจอร์ใหม่ดีๆ หลายๆ อย่างที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ใน Word ด้วยใน PowerPoint ด้วย เพราะนั้นถ้าใครที่ คิดอยากจะใช้ฟีเจอร์ต่างๆนะคะที่ใหม่ๆเนี่ย อันนี้ก็แนะนำค่ะว่าน่าจะอัปเกรดให้เป็น 2019 นะคะ ก็ถ้าวันหลังมีเวลาพี่ปุ๊กค่อยมาแชร์ว่าฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าในวันนี้นะคะก็ วิธีการอัดหน้าจอของเราแล้วก็ทำให้เป็นวิดีโอสำหรับที่จะสร้างบทเรียนดิจิตอลหรือว่าการสอนออนไลน์สำหรับนักศึกษาของเรานะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าน้องๆคนไหนอยากจะ support พี่ปุ๊กโดยการ subscribe นะคะ หรือว่ากดไลค์กดแชร์ อาจจะช่วยให้เป็นประโยชน์กับอีกหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะ หาวิธีการนะคะ ในการที่จะสร้างบทเรียนแบบง่ายๆอยู่ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาสนใจฟังกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสก็จะค่อยมาแชร์กันใหม่นะคะสำหรับวันนี้พี่ปุ๊กก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ